เมื่อไหร่ความกังวลที่คุณหายไป ก็ถือว่าคุณรวยแล้ว สวัสดีค่ะ บี้แม่ลูกหนึ่งสอนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ บี้จะมาให้เคล็ดลับดีกับทุกคนนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ดีๆสักคอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ แล้วก็ฝาก repost ได้ repost เลยนะคะทุกคน ไปฟังกันเลยค่ะ
ว้าว
ความร่ำรวยที่แท้จริง คือการมีเพียงพอนะคะ แบบที่ไม่กังวลว่าจะขาดแคลน ไม่ต้องกังวลว่าจะมีข้าวกินไหม ไม่ต้องกังวลว่าจะไปเที่ยวไหน ไม่ต้องกังวลว่าป่วยแล้วจะมีเงินรักษาไหม รวยหรือยังไม่ต้องไปเปรียบเทียบใคร เพราะเมื่อไหร่ที่ความกังวลหายไป ก็ถือว่าคุณรวยแล้ว